สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลาคมปี 2568 ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอาไปคิดมากนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของเราเอง แล้วก็ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตด้วย เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Ace of Wands เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวคุณ บางท่านกำลังมองหางานใหม่อยู่ก็ได้นะคะ มองหาธุรกิจทำนะเป็นธุรกิจที่เหมาะสมกับคุณ หรืออาจจะกำลังมองหาทำเลเปิดร้าน เปิดกิจการร้านค้าใหม่ก็ได้ เป็นช่วงที่คุณจะมีเป้าหมายใหม่ๆเกิดขึ้น อยากทำเป้าหมายให้สำเร็จนะคะ มีพลัง มีไฟในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่จะบ่งบอกได้ว่าคุณกำลังแสวงหาความก้าวหน้าให้กับตัวคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีในการที่คุณจะได้พัฒนาปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีมากขึ้น 10 ถ้วยนะคะ พลังงานดีมากๆ 7 ไม้เท้า 6 เหรียญนะคะ มูน 3 ถ้วย 2 เหรียญนะคะ Emperor Star แล้วก็ใบสุดท้าย Chariot นะคะ เป็นราศีที่จะมีครอบครัวที่คอยเป็นกำลังใจนะ มีครอบครัวคอยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณนะคะนะได้รับกำลังใจที่ดี ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม มีคนเห็นด้วย มีคนคอย support คอยช่วยเหลือ เวลาที่เรารู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง ก็มีคนคอยอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว คนรักของเรา หรืออาจจะเป็นเพื่อนๆนะที่อยู่กับเราก็ได้นะคะนะที่อาจจะรับฟังคุณคอยให้คำปรึกษาที่ดี คนที่ดีกับเรา เราก็ต้องรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้นะคะทำดีตอบแทนกลับไป ก็จะยิ่งทำให้เราได้รับความรักความเมตตามากขึ้น แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือความกตัญญูนะต่อผู้มีพระคุณต่อบิดามารดาทุกๆท่านนะคะ บุญใดมันก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าบุญกตัญญูที่เราทำกับพ่อแม่นะกับผู้มีพระคุณทุกๆท่าน แต่ว่าความกตัญญูนั้นก็เอาเท่าที่เราไหวนะคะ เท่าที่เราจะสามารถทำได้นะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกกับชาวราศีธนูนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ของการได้บุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆ แต่มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะในช่วงแรกๆนะเหนื่อยจนบางทีคุณอาจจะหยุดทำไม่อยากทำแล้วนะคะ ก็ขอให้ใจเย็นๆ เพราะว่าความสำเร็จในการทำสิ่งต่างๆเนี่ยมันไม่ได้สำเร็จภายในวันสองวัน มันต้องใช้ระยะเวลาใช้ความอดทน ใช้ความเพียรพยายาม ความไม่ยอมแพ้นะความใจสู้นั่นแหละ ที่จะทำให้คุณสามารถเอาชนะ ความยากลำบากนั้นได้นะคะนะก็ขอให้ตั้งใจทำเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จ ถ้าเราเหนื่อยเราท้อ เราก็อาจจะพักเบรกนะคะ อาจจะไปทำอย่างอื่นนะสลับกันไป พอมีกำลังใจขึ้นมาแล้วค่อยกลับมาทำต่อก็ได้ อย่าหยุดทำนะอย่าหยุดความตั้งใจ มันอาจจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่กำลังต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่าง อาจจะกำลังต่อกรกับสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายนะซึ่งมีเกณฑ์ที่ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ก็สามารถเอาชนะนะสิ่งชั่วร้ายต่างๆได้ด้วยความดีของคุณนั่นเองนะคะ ถ้าคุณทำสิ่งที่ดีมาโดยตลอดนะไม่ว่าจะเป็นสิ่งไม่ดีอะไรทั้งหลาย คือไม่สามารถทำอะไรคุณได้ อาจจะด้วยเกราะแห่งความดีหรือเปล่านะที่เราได้กระทำมาทำให้มีดวงแคล้วคลาดปลอดภัย ภัยอันตรายต่างๆ มันก็จะมาลายหายไปนะคะ ดังนั้นก็ขอให้กระทำแต่ความดีไว้ คิดดีทำดี พูดในสิ่งที่ดี ชีวิตก็จะมีแต่ความสำเร็จ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ สิ่งที่อาจจะต้องระวังนะในช่วงนี้ของชาวราศีธนูก็คืออารมณ์นะภายในตัวของคุณเองนะคะ คุณอาจจะมีความกังวลนะกังวลใจแบบเกินเหตุ อาจจะด้วยคุณค่อนข้างเป็นคนจริงจังทำอะไรทำจริง มันก็อาจจะมีความคาดหวังเกิดขึ้นเยอะนะคะ แต่คุณจะทำสิ่งใดก็ตามนะเราอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับผลงาน อย่าเพิ่งไปกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราโฟกัสกับตัวเราก่อนนะคะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะทำให้เต็มที่แล้วอนาคตก็จะดีตามไปด้วย แล้วก็อย่าไปใส่ใจกับคำพูดดูถูกดูแคลนหรืออะไรที่มันเป็นพลังงานด้านลบนะคะ อาจจะเป็นความผิดหวังในอดีต ความล้มเหลว ความเสียใจ เราก็ต้องทิ้งนะทิ้งมันไว้ข้างหลัง แล้วก็มีความหวังกับการใช้ชีวิตนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ให้โอกาสตัวเองในการแก้ตัว ในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตใหม่ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม บางทีศัตรูร้ายนะของตัวเราเนี่ยมันก็อารมณ์นะของเรานั่นแหละนะคะ ที่อาจจะค่อนข้างสวิงหรือวิตกกังวลอะไรเกินเหตุนะก็พยายามมีสติกับการใช้ชีวิตให้มากขึ้นนะคะ สตินี่แหละที่จะนำพาคุณก้าวข้ามความยากลำบาก ก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ แล้วก็นำคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น แต่ก็มีข่าวดีเกิดขึ้นนะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองความสำเร็จอะไรบางอย่างก็ได้ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำมาอย่างยาวนาน มันกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะหรือทำงานโปรเจกต์นี้เสร็จ ก็อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่มันดูยิ่งใหญ่ มันดูสำคัญมากกว่า เข้ามาให้คุณได้ทดสอบความสามารถก็ได้ หรือไม่บางท่านนะคะ อาจจะได้ไปร่วมงานรื่นเริง งานสังสรรค์ อาจจะเป็นงานบุญนะคะ งานที่มันเป็นแสดงถึงการเฉลิมฉลองความสำเร็จ อาจจะเป็นงานของคนอื่น อย่างเช่น งานขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงานนะคะ เป็นการได้รวมกลุ่มนะกับคนหมู่มาก อาจจะเป็น รวมกลุ่มพบเพื่อนสมัยเรียนก็ได้นะคะ เป็นการรวมกลุ่มที่มันอาจจะมี connection ดีๆต่อกัน หรือเราอาจจะได้ทำงานกับทีมงานที่มีคุณภาพก็ได้นะ มีแต่คนเก่ง คนที่มี เหมือนเป็นพลังบวกให้กับเราก็ได้นะคะ เป็นแรงบันดาลใจที่ดีทำให้คุณมีแรงขับเคลื่อน มีความฮึกเหิมในการทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น บางทีจากที่รู้สึกเศร้าๆ เหงาๆนะคะ รู้สึกไม่สบายอกสบายใจ มันก็อาจจะมีสิ่งฮีลใจเข้ามาแทนที่ทำให้คุณมีความสุข มีความหวังกับชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากที่หมดไฟหมด passion ก็อาจจะได้รับแรงบันดาลใจที่ดีทำให้คุณมีไอเดียอะไรบางอย่างที่มันปิ๊งปังขึ้นมา อยากจะทำให้สำเร็จ ซึ่งสิ่งนั้นน่ะมันอาจจะทำให้คุณมีรายได้ มีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาก็ได้นะคะ แปรเปลี่ยนความคิดนะไอเดียมาลงมือทำแล้วก็ก่อเกิดเป็นรายได้ ที่จะทำให้คุณคว้าเงินก้อนโตด้วยนะคะ มีไพ่2เหรียญด้วยนะก็เป็นช่วงของการกอบโกยเงิน กอบโกยความสำเร็จ แล้วก็ช่วงนี้มือขึ้นด้วย หยิบจับอะไรทำอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมด อาจจะมีการลงทุนอะไรบางอย่าง ที่ก่อให้เกิดผลกำไรที่ดีในอนาคต ก็ขอให้ลงทุนในสิ่งที่มันเหมาะสมกับเราไม่เสี่ยงเกินไป ลงทุนในแบบที่ไม่ต้องใหญ่โตนักนะคะ มันก็จะได้ไม่ทำให้เราเครียด แล้วเราก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำด้วย แล้วก็มีโอกาสได้สร้างบารมีนะได้มี ตำแหน่งสูงขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคนใหญ่โตนะคนที่มีอำนาจที่สามารถปกป้องคุณได้ คุ้มครองคุณได้นะคะได้รู้จักกับคนที่มีชื่อเสียงนะก็พลอยทำให้เราเหมือนได้รับการยอมรับตามไปด้วยก็ได้นะคะก็เป็นราศีที่มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียง มีความสำเร็จนะหรือได้ตำแหน่งงานที่สูงขึ้น ได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำการเป็นหัวหน้านะคะ มีลูกน้องในการควบคุม ซึ่งการจะปกครองคนหมู่มากเนี่ยก็อาจจะต้องมีความเห็นอกเห็นใจกันนะมีการ ปกครองคนด้วยความยุติธรรมไม่ลำเอียง ก็จะยิ่งทำให้คุณ มีคนมีลูกน้องนะทำตามหรือรับฟังคำสั่งของเราได้เป็นอย่างดีทำงานให้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ ก็มีอำนาจมีบารมีเพิ่มมากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะมีไพ่สตาร์ด้วยนะคะ ก็มีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่ ได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นนะหรือมีคนยอมรับในสิ่งที่เราทำยอมรับในสิ่งที่เราเป็นเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ แต่ก็มีบางสถานการณ์ที่คุณอาจจะต้องอดทนอดกั้น อาจจะมีบางอย่างที่มันเหนือการควบคุม ซึ่งเราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ ถ้าเราไปฝืนมันอาจจะยิ่งทำให้เราเครียดกดดันก็ได้ เราต้องพยายาม เรียนรู้ปรับตัวนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง เพราะว่าทุกวันนี้นะโลกก็ก้าวไปไวมาก ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเอง ไม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไม่ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิด เราอาจจะพลาดโอกาสดีๆไปก็ได้นะคะนะดังนั้นก็ขอให้ พยายามพัฒนาตัวเอง เราอาจจะไปเรียนรู้ในทักษะใหม่ๆ ไปเพิ่ม skill ความสามารถในด้านอื่นๆอย่างเช่นเราอาจจะไปหาความรู้ทางด้านภาษาเพิ่มนะคะ ด้านเทคโนโลยี IT หรือด้านสื่อออนไลน์ สื่อโซเชียลนะสมัยนี้การทำงานก็ต้องใช้สื่อโซเชียลนะคะในการทำงานทั้งนั้นนะซึ่งเราก็ต้องมีความรู้ไว้บ้าง มันก็เป็นการได้เปิดโอกาสในเรื่องของการทำมาหากินเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ปิดท้ายด้วยไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบ Promise of the Future หากคุณนะคะมีเป้าหมายนะหรือมีสิ่งที่ตั้งใจอยากจะทำก็ขอให้ลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหานะมีบททดสอบที่มันอาจจะหนักหน่วงก็อย่าได้ท้อนะคะ ชีวิตมันอาจจะต้องล้มลุกคลุกคลานต้องลองผิดลองถูกนะเราก็ต้องพยายามไปให้ถึงฝันนะก้าวไปสู่ความสำเร็จ มีความสำเร็จที่รอคอยคุณอยู่ที่ปลายทางเสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยทำผิดพลาด เคยทำล้มเหลวมา ก็อย่าหมกมุ่นกับความผิดหวัง อย่าโทษตัวเอง จงให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะ การเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้อาจจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะคะ และแม้ว่าสิ่งที่เราหวังไว้หรือเป้าหมายของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆ ไม่ได้มีคุณค่าในสายตาคนอื่น แต่สำหรับคุณมันมีคุณค่าเสมอนะคะ บางทีเราก็อาจจะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆนะที่เรากำลังทำนี้ก็ได้นะคะ สิ่งเล็กๆในวันนี้มันอาจจะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้านะ ก็อย่าด้อยค่าสิ่งที่เราทำแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ ก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างที่ใจคุณปรารถนา ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วยนะคะ ใครกดติดตามแล้วขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ มีสิ่งดีๆเข้ามา สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีคนรักคนเมตตา เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ